แคน เดินงานสวนหลวงร9ครับคนเยอะมาก ไปดูครับ ต้นไม้นี่ของกิน คนเยอะมากๆครับเพื่อนๆ วันที่5ธันวาที่สวนหลวงร9ครับ
โอ้ตรงนี้ยังมี
ของขายเยอะคนเยอะมาก ซื้อตั๋วยังเข้ายังต้องจองคิวครับ ระดับ คนหลายพันเลยครับวันนี้ คนเยอะมากครับ สวนหลวงปีนี้อากาศไม่ค่อยเย็นนะครับแต่ว่า คนมาเที่ยวเยอะมาก ครับ พาไปดูอีกโซนหนึ่งที่เป็นขายต้นไม้ครับ ดูกลางคืน โซน นี้ก็เป็นโซนอาหารนะครับ มีของขายเยอะมาก วันนี้น่าจะขายอยู่ดึกหน่อยเพราะว่าวันนี้วันที่5ธันวา โอ้มี ของ
หมาล่าขาย
มันเป็นน้ำ
มีหมาล่า
คนเยอะครับผม